เดอะสตาร์สิบมาแล้วโน้ต
ตั้ม
บอกเลยว่าสั่นคลอนมากตอนนี้
ตั้ม ตั้ม ดูเราก่อนเราอยู่มาสามปีแล้วนะ ถึงแฟนคลับเราจะมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้แต่เรามั่นใจในคุณภาพของแฟนคลับเรามาก เมื่อวานทั้งวันไม่กินข้าวกินแต่นกหวีดเพื่อที่จะมากรี๊ดให้เราในวันนี้ เยี่ยมมาก มากเลย
ไม่รู้ว่า รถ จะกินได้ไหม เอาละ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  เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เราจะใช้สิวเสน่ห์บนหน้าเราดึงใจเขาไว้ได้นานขนาดไหน รถ
ไม่หรอกตั้มเราว่านะถ้าเกิดว่าเขามาเพื่อตั้มในวันนี้เราว่าเขารักตั้มจริงๆแล้วเขาไม่ทิ้งตั้มไปไหนหรอก เพราะว่า เพราะว่าไม่ต้องห่วงตั้มเดอะสตาร์สิบไม่มีใครเหมือนตั้มและไม่มีใครอยากเหมือน
อยากจะพูดกับรถตรงนี้ว่า สิวที่เป็นอยู่ทุกวันนี้รักษาหายได้ไหมได้ แต่ไม่ทำ มันคือ character พูดเลยว่า ตอนได้เดอะสตาร์เก้าใหม่ๆเป็นยังไง ทุกวันนี้มากขึ้นกว่านั้น เอาล่ะนนท์เอาล่ะนนท์
อะไร
วันนี้เราก็มีเพลงอยากจะมาร้องให้แฟนๆที่นี่เหมือนกัน
อ๋อคือเราเราต้องลงแล้วใช่ไหม
ไล่นั่นเอง
ได้นะคะเพื่อตั้มและเพื่อแฟนคลับของตั้มเราทำได้ทุกอย่างไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค เพลงต่อไปนี้ เป็นเพลงที่ผมเชื่อว่า